มีเงินแค่ 20 บาท แต่เขาทำให้มันกลายเป็นล้านได้ยังไง คุณเชื่อไหมว่าเงินแค่ 20 บาทสามารถเปลี่ยนชีวิตคนทั้งชีวิตได้ มีคนเคยพูดว่า จุดเริ่มต้นเล็กๆ สามารถสร้างปลายทางที่ยิ่งใหญ่ได้ ถ้าเราเชื่อและไม่ยอมแพ้ ในคลิปนี้ คุณจะได้ฟังเรื่องจริงของชายคนหนึ่งที่เคยไม่มีอะไรเลยในชีวิต ไม่มีบ้าน ไม่มีงาน ไม่มีแม้กระทั่งเงินซื้อข้าว เขาเหลือเงินแค่ 20 บาทในกระเป๋า แต่เขาไม่ยอมแพ้ และวันนี้เขากลายเป็นเศรษฐีที่มีทรัพย์สินหลักล้าน ไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เพราะแนวคิดวิธีคิดและการลงมือทำที่เปลี่ยนทุกอย่าง ฟังให้จบ แล้วคุณจะไม่มีวันมองเงินแค่ 20 บาทแบบเดิมอีกเลย เพราะมันอาจเป็นใบเบิกทางสู่ชีวิตใหม่ ที่คุณไม่เคยกล้าฝัน บทที่ 1 จุดเริ่มต้นของคนติดลบ ผมเคยมีชีวิตดีครับ จนวันหนึ่งทุกอย่างหายไปเหมือนฝันร้าย ชื่อของเขาคือแมนชายวัย 36 ปี ในวันที่ชีวิตพังทลายลง เมื่อ 3 ปีก่อน แมนเคยเป็นเจ้าของร้านมือถือ มีรายได้เดือนละ 80,000 บาท มีครอบครัวที่อบอุ่น มีลูกสาววัย 4 ขวบ มีรถเก๋งหนึ่งคันบ้านทาวน์โฮมในกรุงเทพมหานคร เขาใช้ชีวิตแบบคนทั่วไป ไม่ได้ฟุ่มเฟือยมาก แต่ก็ไม่ได้ประหยัดสุดโต่ง ผ่อนบ้านเดือนละ 13,000 บาท ผ่อนรถเดือนละ 7,000 บาท ค่าใช้จ่ายทั้งหมดประมาณ 40,000 ต่อเดือน เหลือเก็บประมาณ 10,000 บาท ในวันที่ปกติ แต่โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน โควิดมา ธุรกิจร้านมือถือเริ่มแย่ คนไม่กล้าซื้อโทรศัพท์ใหม่ จากเคยขายวันละ 8 เครื่อง เหลือวันละ 1 เครื่อง บางวันศูนย์ รายได้จาก 80,000 เหลือแค่ 8,000 บาทต่อเดือนในเวลา 3 เดือน หนี้เริ่มทับถม บ้านเริ่มถูกทวง รถเริ่มถูกยึด บัตรเครดิตเริ่มโทรมาไม่หยุด เขาพยายามดิ้นรนเท่าที่ทำได้ แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งที่เงินหมด มือเปล่า ไม่มีแม้แต่เงินซื้อข้าว ความคิดหนึ่งก็ผุดขึ้นในหัว หรือชีวิตเราควรจะจบลงตรงนี้ เขาเล่าว่า ผมจำได้เลยวันนั้น ผมนั่งอยู่ริมคลองไม่ได้กินข้าวมาเกือบ2 วัน ในกระเป๋ามีเหรียญอยู่ 20 บาท ผมเดินเข้าร้านสะดวกซื้อ เปิดตู้เย็นดูน้ำเปล่ากับขนมปัง แล้วผมก็เดินออกมาโดยไม่ได้ซื้ออะไรเลย เพราะผมคิดว่ามันควรจะเอาไปใช้อย่างอื่นที่มีค่ากว่านี้ เขาเดินเตะฝุ่นกลับบ้านเช่าเล็กๆ ที่ยังค้างค่าเช่าอยู่2 เดือน คิดในใจถ้าใช้ 20 บาทสุดท้ายหมดแล้วพรุ่งนี้จะอยู่ยังไง น้ำตาคลอเบ้า แต่นั่นแหละคือจุดเปลี่ยน เขานั่งลงแล้วเขียนกระดาษหนึ่งใบ 1. ฉันเหลืออะไรอยู่ตอนนี้ เงิน 20 บาท มือเปล่า โทรศัพท์เก่าหนึ่งเครื่อง 2. ฉันอยากเป็นใครใน1 ปีจากนี้ ฉันอยากเป็นคนที่มีรายได้พอเลี้ยงตัวเองและไม่ขอเงินใคร 3. ฉันทำอะไรได้บ้างตอนนี้เลย ฉันเคยทำอาหารพอได้ ฉันมีไอเดีย ฉันมีแรง ฉันยังไม่หมดหวัง เขาเขียนคำว่า เริ่มจากที่มีตัวโตๆลงบนกระดาษ แล้วบอกกับตัวเองว่า ผมจะทำให้ 20 บาทนี้งอกออกมาให้ได้ ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตาม บทที่ 2 มองเงิน 20 บาทแบบใหม่ วันรุ่งขึ้น เขาเดินไปตลาดเช้าหน้าโรงพยาบาลเก่า 20 บาทในกระเป๋า เขาแบ่งใช้แบบแม่นยำที่สุดในชีวิต มะนาว2ลูกเท่ากับ 10 บาท พริกขี้หนูบวกกระเทียมเท่ากับ 5 บาท ใบตะไคร้เท่ากับ 5 บาท เขากลับห้องเช่า ใช้ครกที่เพื่อนบ้านเคยให้มาตำน้ำพริกสดแบบโบราณ ใส่ถุงใส่เล็กๆได้3ถุง แล้วเขาเดินไปหน้าวัดนั่งใต้ต้นไม้ ตั้งป้ายกระดาษที่เขียนด้วยลายมือว่าเขาเริ่มมีออเดอร์จาก Facebook วันละ 3-4 ขวด เขาแพ็คใส่กล่องเอง ใช้ถุงซิป ใช้ปากกาเมจิกเขียนชื่อ จุดเปลี่ยนใหญ่คือโพสต์ที่ 12 ลูกค้าคนหนึ่งเป็นแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังรีวิวให้ ยอดขายพุ่งวันเดียว 200 ขวด เขาต้องขอแรงเพื่อนบ้านมาช่วยแพ็ค หลังจากวันนั้นเขาเริ่มจ้างเด็กม.ปลายแถวบ้านมาช่วย ซื้อเครื่องซีลมือสอง ซื้อฉลากแบบพิมพ์จากร้านป้าย ธุรกิจเริ่มมีโครงสร้าง เขาเริ่มใช้คำว่าธุรกิจกับสิ่งที่เขาทำ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ ใครๆเรียกมันว่า ขายน้ำพริกข้างถนน บทที่ 5 จากแผงลอยสู่ตลาดนัด หลังจากมีกำไรมั่นคง เขาเริ่มคิดเรื่องการเติบโต ไม่ใช่แค่ขายเพิ่ม แต่เติบโตแบบมีแผน เขาเขียนแผนไว้ว่า เดือนหน้า เพิ่มยอดขาย 20% อีก 3 เดือน เปิดจุดขายใหม่ ภายในปีนี้มีรายได้ถึง 50,000 บาทต่อเดือน เขาเริ่มเช่าล็อกเพิ่มในตลาด 3 วันต่อสัปดาห์ จ้างคนช่วยขายอีก1คน ใส่เสื้อทีมโลโก้เดียวกัน แจกคูปองซื้อ 5 แถม 1 ทำสมุดสะสมแต้มลูกค้าขาประจำ ยอดขายพุ่งวันละ 800 ถึง 1,200 บาท เขาแบ่งเงินอย่างเคร่งครัด 40% หมุนสินค้า 30% เก็บไว้ลงทุน 20% สำรองฉุกเฉิน 10% ให้พ่อแม่ วันหนึ่งมีลูกค้าบอกว่า พี่อยากเปิดแฟรนไชส์แบรนด์น้องนะ มีแบบนี้ที่เชียงใหม่บ้างไหม เขาตกใจ เพราะไม่เคยคิดเลยว่าน้ำพริกบ้านๆจะมีคนอยากแฟรนไชส์เขากลับบ้านแล้วนั่งคิดทั้งคืน แล้ววันต่อมาเขาเริ่มศึกษา แฟรนไชส์คืออะไร สัญญาแฟรนไชส์ต้องเขียนยังไง มีต้นทุนเท่าไหร่ต้องสอนสูตรไหม เขาไม่รู้เลย แต่เขาเรียนทุกอย่าง 3 เดือนถัดมา เขามีจุดขายแฟรนไชส์2แห่ง จุดแรกเชียงใหม่ จุดที่2หาดใหญ่ เขาจัดส่งวัตถุดิบเองแพ็คจากห้องเล็กๆ ใช้ขนส่งเอกชน และเริ่มทำระบบหลังบ้าน ในเวลาเพียง1ปี หลังจากวันนั้นที่เหลือแค่ 20 บาท เขามีรายได้เฉลี่ยเดือนละ 80,000 ถึง 120,000 บาท มีจุดขาย 3 แห่ง มีเพจยอดติดตามหลักหมื่น มีลูกค้าที่รอซื้อทุกเดือน เขานั่งเปิดกระเป๋าสตางค์ใบเดิม และยังเก็บเหรียญ 12 เหรียญนั้นไว้อยู่ นี่คือเงิน 2 เหรียญที่เปลี่ยนทั้งชีวิตผม เขาพูดพร้อมน้ำตาคลอ บทที่ 6 คิดแบบนักธุรกิจ คนจนกับคนรวยไม่ได้ต่างกันที่เงินในกระเป๋า แต่ต่างกันที่วิธีคิดต่อเงินทุกบาทในกระเป๋า แมนเริ่มตระหนักว่า สิ่งที่เขาทำอยู่ไม่ใช่แค่ขายน้ำพริก แต่มันคือระบบธุรกิจที่เติบโตได้จริง เขาเริ่มเปลี่ยน mindset ตัวเองจากแม่ค้าเป็นเจ้าของธุรกิจ เริ่มจากจ้างคนแรก หลังจากยอดขายทะลุวันละ 1,000 ถึง 2,000 บาท เขาเริ่มไม่ไหวกับการทำทุกอย่างคนเดียว เขาลองจ้างลูกชายของเจ้าของห้องเช่า ให้ช่วยแพ็คของ ดูแลวัตถุดิบ ทำความสะอาด รายวัน 300 บาท พร้อมข้าวกลางวัน เป็นการจ้างเพื่อขยาย ไม่ใช่จ้างเพื่อสบายตัว จากนั้นเขาเริ่มจ้างแม่บ้านเกษียณให้ช่วยตำพริก เพราะแม่บ้านคนนี้เคยเป็นแม่ครัวมาก่อน เขาบอกว่าถ้าคุณอยากโต คุณต้องเลิกทำทุกอย่างคนเดียวให้ได้ และต้องไว้ใจคนอื่นมากพอ จนกล้าปล่อยบางหน้าที่ไปให้เขา พัฒนาแบรนด์ เขาลงทุน 5,000 บาท จ้างนักศึกษาฝึกงานออกแบบโลโก้น้ำพริกแมน สร้างฉลากแบรนด์ใหม่ สั่งพิมพ์ฉลากครั้งละ 500 ชิ้น เริ่มแต่งบูธให้มีธีมชัด เช่น สีแดง ขาว กลิ่นไทยโบราณ เขาเปลี่ยนจากขายของตลาดเป็นธุรกิจน้ำพริกแนว Heritage ที่เน้นเอกลักษณ์ไทยแท้ ลูกค้าเริ่มแชร์ภาพบูธของเขาในโซเชียล ยอดสั่งออนไลน์เพิ่มขึ้นเท่าตัว บริหารแบบง่ายแต่ชัดเจน เขาวางระบบบัญชีแบบง่ายที่สุด 1 บัญชีรายวัน รายรับรายจ่ายทุกวัน จ่ายค่าแรงแยกบัญชีไว้ต่างหาก 2 บัญชีลงทุน ทุกเดือนตัดเงิน 20% แยกไปลงทุนอุปกรณ์ 3 บัญชีฉุกเฉิน เก็บเงิน 10%ของรายได้ทุกวัน ใส่กล่องเหล็ก ไม่แตะต้อง 4 บัญชีพัฒนาตัวเอง ใช้เรียนคอร์สออนไลน์ ซื้อหนังสือ ค่าเดินทางไปดูงาน เขาบอกว่าผมไม่เคยเรียนเศรษฐศาสตร์ แต่ผมรู้ว่าถ้าไม่แยกเงินให้ชัด เงินจะหายแบบไม่รู้ตัว เริ่มขยายออนไลน์ เขาเริ่มตัดสินใจส่งน้ำพริกทั่วประเทศผ่าน Carry Flash เขาจ้างร้านข้างบ้านทำกล่องพิมพ์ชื่อ จัดโปรโมชั่นเซ็ต3กระปุกราคาพิเศษ ถ่ายวิดีโอรีวิวสั้นๆ ด้วยมือถือเก่าเอง ยอดขายพุ่งแบบก้าวกระโดด มีลูกค้าใหม่จากกรุงเทพมหานคร เชียงใหม่ ภูเก็ต เขาเริ่มปิดยอดออนไลน์ เดือนละ 50,000 ถึง 70,000 บาท และนี่คือครั้งแรกที่เขาเริ่ม มองเห็นล้านแรกอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม บทที่ 7 ลงทุนต่อยอด เมื่อรายได้เริ่มมั่นคง เขาเริ่มทำในสิ่งที่คนติดลบมักไม่กล้าทำคือ ลงทุนในสิ่งที่ตัวเองยังไม่เชี่ยวชาญ เพื่อให้ธุรกิจโต ซื้ออุปกรณ์เครื่องมือเพิ่ม เขาซื้อเครื่องบดพริก เท่ากับ 8,500 บาท เครื่องกวนอัตโนมัติ เท่ากับ 6,900 บาท ตู้เย็นขนาดใหญ่ เท่ากับ 5,500 บาท ตู้แช่แข็ง เท่ากับ 4,300 บาท เขาใช้เงินเก็บรวม 30,000 บาท ในเดือนเดียว แต่รายได้เพิ่มขึ้นทันที 30%เพราะประหยัดเวลา ประหยัดแรงงาน ทำสินค้าได้ปริมาณมากขึ้น สินค้ามีมาตรฐาน สร้างระบบเล็กๆในบ้าน เขาเปลี่ยนห้องเช่า2ห้องให้เป็น ห้องทำครัวกลาง ห้องแพ็คสินค้า ห้องสต็อกวัตถุดิบ ห้องนั่งคิดแผนธุรกิจ เขาใช้กล่องพลาสติกติดป้ายแยกวัตถุดิบ เขียนตารางเวรทำความสะอาด ใช้ Google Sheet ควบคุมสต็อกออนไลน์ ทั้งหมดนี้ไม่ได้มีต้นทุนสูง แต่เกิดจากความใส่ใจ คนจนไม่แพ้คนรวยเรื่องเงิน แต่จะแพ้ทันที ถ้าไม่ใส่ใจรายละเอียดเล็กๆ ที่คนรวยทำ เปิดแฟรนไชส์จากคำขอของลูกค้าหลายจังหวัด เขาเริ่มออกแบบโมเดลแฟรนไชส์แบบง่ายที่สุด ลงทุนเริ่มต้น เท่ากับ 3,900 บาท ได้ของครบ พร้อมขาย เขาส่งน้ำพริกให้ ส่งสูตรให้เฉพาะน้ำจิ้มหนึ่งตัว จัดอบรมออนไลน์ให้ฟรี ทำคู่มือให้ทุกจุดขาย 3 เดือนถัดมา เขามีจุดขายรวม 7 แห่งใน 5 จังหวัด มียอดขายเฉลี่ยรวมทั้งระบบ เท่ากับ 200,000 ถึง 250,000 บาทต่อเดือน ให้โอกาสคนอื่นเหมือนที่ตัวเองเคยได้รับ เขาจัดเวิร์กช็อปเล็กๆ ฟรี สอนแม่บ้านตกงานทำอาหาร สอนวัยรุ่นขายของออนไลน์ แจกวัตถุดิบให้คนอยากเริ่มทำธุรกิจเล็กๆ เพราะผมรู้ดีว่าการไม่มีอะไรเลยมันเจ็บแค่ไหน ผมเลยอยากเป็นคนที่ช่วยสร้าง 20 บาทแรกให้กับคนอื่นด้วย บทที่ 8 เปลี่ยนความจนให้เป็นแรง ความจนไม่ได้แย่ที่สุดหรอก การยอมรับว่าตัวเองไม่มีค่าแล้วหยุดพัฒนานั่นแหละ ที่น่ากลัวที่สุด เขามองย้อนไปในวันแรก วันนั้นที่มีแค่เหรียญ 12 เหรียญที่เดินผ่านร้านสะดวกซื้อ แต่ไม่กล้าซื้อแม้แต่น้ำดื่ม วันนี้เขาอยู่ตรงนี้ได้เพราะเขาเลือกสู้ไม่ใช่เลือกยอมแพ้ พลังของความคิดเล็กๆ ที่ไม่เลิก ทุกวันเขาตื่นตี 4ลุกขึ้นเขียนไอเดียใหม่ๆ ลงสมุด เขียนเป้าหมายประจำวัน เขียนคำขอบคุณว่า ขอบคุณที่วันนี้ยังมีแรงทำงาน ขอบคุณที่ครั้งหนึ่งเคยไม่มีเงิน เพราะมันทำให้ผมไม่ลืมตัว แรงบันดาลใจของลูกค้า เขาเริ่มได้รับข้อความหลายร้อยข้อความ เช่น พี่แมน หนูเคยคิดฆ่าตัวตาย แต่ฟังเรื่องพี่แล้ว หนูเริ่มทำขนมขายได้แล้วค่ะ น้ำพริกพี่ไม่ได้แค่เผ็ด แต่มันอร่อยตรงที่มีเรื่องราว พี่แมนหนูขอลอกระบบบัญชีของพี่ไปใช้กับร้านหนูได้ไหม เขายิ้มทุกครั้งที่ได้อ่าน เพราะเขารู้ว่าเมื่อก่อนผมไม่มีใครเชื่อ วันนี้ผมขอเป็นคนที่ทำให้ใครสักคนเริ่มเชื่อตัวเองอีกครั้ง สร้างแรงกระเพื่อมเล็กๆ เขาเริ่มออกงานสัมมนา เป็นวิทยากรให้มูลนิธิคนไร้บ้าน สอนนักเรียนมัธยมในโรงเรียนต่างจังหวัด เขียนหนังสือเล่มเล็กๆ แจกฟรี เริ่มจาก 20 บาท เขาไม่ได้ดัง ไม่มีใครรู้จักมากนัก แต่เขารู้ว่าแค่มีคนฟังแล้วเริ่มลงมือทำ ผมก็รู้แล้วว่าเรื่องราวของผมมันมีความหมาย บทที่ 9 แผนสร้างล้านแรก หลังจากที่ภูผาเริ่มจับทางได้ว่าเงิน 20 บาทไม่ใช่จุดจบของชีวิต แต่เป็นจุดเริ่มต้นของแนวคิดใหม่ การคิดแบบนักธุรกิจที่เน้นกำไรความเสี่ยงต่ำ การเรียนรู้จากของจริงทำให้เขาเริ่มวางแผนเพื่อไปให้ถึงล้านแรก เขาไม่ได้เริ่มจากการฝันกลางวันว่ารวย แต่เริ่มจากการนับต้นทุนที่มีทั้งหมด ไม่ใช่แค่เงิน 20 บาทในกระเป๋า แต่รวมถึงทักษะที่มี เช่นการพูด การโน้มน้าว การเขียน ทรัพยากรฟรี เช่น มือถือเก่าๆ อินเทอร์เน็ต Wi-Fi ฟรี เวลาในแต่ละวัน ความอดทน และความกระหายที่จะเปลี่ยนชีวิต 1. เขียนแผนธุรกิจแบบคนไม่มีทุน แผนของภูผาไม่ได้ยิ่งใหญ่หรือสวยหรู แต่ตรงและใช้ได้จริง เช่น ขายของที่ไม่มีต้นทุน เช่น ขาย pre-order รับออเดอร์มาก่อน แล้วไปซื้อของตามจำนวนที่ลูกค้าสั่ง หาสินค้ามือสองจากบ้านตัวเอง เพื่อนบ้าน หรือของฟรีบนออนไลน์มาปรับสภาพแล้วขาย หารายได้จากการช่วยคนอื่น เช่น รับจ้างโพสต์สินค้า รับจ้างถ่ายรูปสินค้า ขนของ พาไปส่งไปรษณีย์ 2. ตั้งเป้าหมายรายได้วันละ 100 บาทให้ได้ก่อน เขาไม่ฝันถึงล้านทันที แต่เริ่มจากวันละ 100 ให้ได้ก่อน เมื่อทำได้เขาขยับเป็นวันละ 300 แล้วกลายเป็น 1,000 บาทต่อวันในที่สุด เขาจัดระบบบัญชีรายรับรายจ่าย ทุกคืนก่อนนอน เขาจะบันทึกว่าทำเงินจากอะไร ใช้จ่ายอะไรบ้าง และอะไรคือสิ่งที่พลาด ทุกเช้าเขาจะตั้งเป้าว่าวันนี้จะทำเงินจากอะไรบ้าง 3. สร้างเครือข่ายสร้างโอกาส ภูผารู้ว่าคนคือทรัพยากรสำคัญ เขาเริ่มติดต่อคนที่เขาเคยช่วยเหลือ สร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า เขียนรีวิวให้เพจต่างๆ ฟรีๆ เพื่อขอโอกาสต่อยอด ในไม่ช้าเขาก็ได้งานเขียนบทความ ได้ค่าจ้างครั้งแรก 200 บาท และจากตรงนั้นก็ต่อยอดเป็นงานประจำแบบฟรีแลนซ์หลายเจ้า 4. เปลี่ยนเงินเป็นเครื่องมือ เมื่อเริ่มมีเงินเก็บ ภูผาไม่รีบใช้ฟุ่มเฟือย แต่แบ่งออกเป็น 4 กอง 1. ทุนต่อยอด 2. เงินสำรอง 3. การเรียนรู้เช่น ซื้อหนังสือ คอร์สออนไลน์ 4. แบ่งปัน ให้พ่อแม่หรือบริจาคส่วนเล็กๆ ทุกการใช้เงินคือการลงทุน ไม่ใช่แค่การใช้ให้หมดวัน 5 ล้านแรกมาแบบไม่รู้ตัว หลังจากผ่านไป 18 เดือนภูผานั่งไล่เช็ค บัญชีรายรับย้อนหลังเขาพบว่าเขาทำรายได้รวม 1 ล้านบาทได้จริง ไม่ใช่จากลอตเตอรี่ ไม่ใช่จากการดังชั่วข้ามคืน แต่จากการเปลี่ยน 20 บาทเป็นไอเดีย แล้วเปลี่ยนไอเดียเป็นโอกาส และสุดท้ายกลายเป็นเงินล้าน บทที่ 10 ถอดรหัสแนวคิดจาก 20 บาทสู่ล้าน อะไรคือสิ่งที่ทำให้ภูผาสามารถสร้างล้านแรกจาก 20 บาทได้ คำตอบคือ เขาไม่เริ่มจากเงิน แต่เริ่มจากความคิด แนวคิดข้อที่ 1 ทุนน้อยไม่ใช่ปัญหา แต่ความกลัวทำให้ไม่เริ่ม ภูผาไม่ได้รอให้พร้อม เขาเริ่มทั้งที่กลัว เริ่มทั้งที่ไม่มั่นใจ เริ่มจากที่ไม่มีใครสนับสนุน แต่เขาไม่หยุดแนวคิดข้อที่ 2 รายได้ต้องมาจากการสร้าง ไม่ใช่แค่การขอ เขาไม่ขอความช่วยเหลือ เขาเสนอความสามารถแทน เขาสร้างคุณค่าให้คนอื่นก่อน แล้วจึงได้รับผลตอบแทน แนวคิดข้อที่ 3 อย่ารอโชค ให้สร้างระบบ ภูผาไม่ได้พึ่งโชค ไม่เล่นพนัน ไม่ฝันรวยทางลัด แต่เขาสร้างระบบที่ทำเงินได้ซ้ำๆ เช่น ระบบหารายได้จากออนไลน์ ระบบโพสต์สินค้าอัตโนมัติ ระบบจัดการเงินด้วยตนเอง แนวคิดข้อที่ 4 ทุกความผิดพลาดคือครู เขาพลาดหลายครั้ง ของขายไม่ออก ถูกโกง ถูกลูกค้าเบี้ยว แต่เขาเก็บบทเรียนไว้และไม่ทำซ้ำ แนวคิดข้อที่ 5 อย่ารอคนอื่นเปลี่ยนให้ เริ่มเปลี่ยนตัวเอง ไม่มีใครจะเปลี่ยนชีวิตเราได้มากเท่ากับตัวเราเอง นี่คือสิ่งที่ภูผายึดไว้ตลอด ข้อคิด บางคนมีเงินเป็นล้านแต่ไม่มีทางความคิดแบบคนรวย บางคนมีแค่ 20 บาท แต่มีสมองที่สร้างล้านได้ คุณอยากเป็นแบบไหน ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณเห็นว่าความสำเร็จเริ่มจากความคิด ไม่ใช่เงิน กดติดตาม กดไลค์ แล้วแชร์ให้เพื่อนที่คุณอยากให้รวยไปพร้อมกัน สวัสดีครับ